สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหมีกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรียนหน่วย โลกของแมลง เรื่องประโยชน์และโทษของแมลงค่ะ พร้อมจะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มด มดอาศัยอยู่บนต้นไม้ มดบางชนิดอยู่ใต้ดิน ที่อยู่อาศัยของมดเรียกว่ารังค่ะ ผึ้ง ผึ้งทำรังบนต้นไม้ ที่อยู่อาศัยของผึ้งเรียกว่ารังผึ้งนะคะเด็กๆ ผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ตามใบไม้และดอกไม้ค่ะ แมลงวันอยู่ตามกองขยะหรือที่ที่สกปรก เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่ และแมลงแต่ละชนิดกันแล้วนะคะ แมลงมีทั้งประโยชน์และโทษ ประโยชน์ของแมลงช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ แมลงที่ช่วยผสมเกสรดอกไม้เช่น ผึ้ง ต่อ แตน และผีเสื้อค่ะ แต่ก็มีโทษเช่นกัน แมลงบางชนิดสามารถกัดต่อยทำให้เราได้รับความเจ็บปวดและเกิดอาการบวมแดงได้นะคะ แมลงที่มีโทษ เช่น ผึ้ง ต่อ แตน และมดค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของแมลงกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ